เส้นทางที่ฝันกับทางกลับบ้านคือเส้นเดียวกัน ถ้าเข้าใจแล้วก็ลุกขึ้นเดินไปตามที่ใจฝัน อดทนอีกนิดเถอะนะอีกเดียวก็ได้สบตาตะวัน แค่เดินตามดาวนำทางดวงนั้นเดี๋ยวมันก็เช้า
เดินตามดวงตะวันไป หมายจะตามไปให้ทันก้าวไปบนเส้นทางที่ฝันแต่เหมือนว่ามันจะยิ่งไกลมองตะวันลับขอบฟ้ามันลับตาแล้วท้อใจยิ่งก้าวตามตะวันยิ่งไกลเสียงหัวใจบอกให้ฉันเลิกตาม
ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีนะครับ กับพวกเรา ที่ได้มาห้องมานั่งห้องเรียนที่โอโถงขนาดนี้นะฮะนั่นก็แสดงว่าเป็น New Normal นะครับ จากเดิมเนี่ย ปกติเนี่ยเราก็จะหาสถานที่นะครับตลอดตลอดไปนะครับ ต่างจังหวัดบ้างนะครับ หรือในจังหวัดบ้าง นะครับ ก็จะเดินทาง แต่เนื่องจากว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมีข้อห่วงใยของผู้ปกครอง ตลอดจนครูบาอาจารย์เองนะครับ ในสถานการณ์ที่โควิดนะครับ เพราะเราก็ไม่ ไม่ทราบว่าเราใครจะไปทางไหน ใครจะมาใครจะไปบ้างนะครับนะ เดี๋ยวถ้าเกิดไปในที่ เสี่ยงๆมันก็จะส่งผล นะครับ ต่อลูกๆนะครับ ซึ่งทางโรงเรียนก็ได้คิดรอบคอบนะครับ ต้องขอบคุณทางโครงการนะครับที่ สามารถดำเนินการให้ลูกๆได้ ได้ ประโยชน์นะครับ แล้วก็ไม่เหนื่อยด้วยนะครับ
แต่คิดว่าเชื่อว่าปีนี้ได้ยินข่าวจากท่านหัวหน้าว่า เด็ก gifted รุ่นนี้รู้สึกเก่งมากน่าจะได้สัก สี่สิบถึงห้าสิบคนนะ น่าจะมีแจมประมาณสักสิบคน นะแจมจากเรียนอื่นนะครับเหลือนั้นแล้วเราก็มาเข้าห้องพรีเมียม พรีเมียมอีกแปดสิบแปดคนนะครับก็คงเป็นกลุ่มพวกเรานะครับขอลูกๆได้ ได้ตั้งใจ นะครับในการสอบ และขอให้พวกเราได้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงปราศจากปราศจากโรคโควิดนะครับอย่ามาอยู่ใกล้พวกเรานะครับขอพวกเราทุกสิ่งทุกอย่างได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเถิดครับ
เส้นทางที่ฝันกับทางกลับบ้านคือเส้นเดียวกัน เธอเข้าใจแล้วก็ลุกขึ้นเดินไปตามที่ใจฝัน อดทนอีกนิดเถอะนะอีกเดียวก็ได้สบตาตะวัน แค่เดินตามดาวนำทางดวงนั้นเดี๋ยวมันก็เช้า ไม่มีคืนใด ยังยืนนานและไม่มีวันใดไม่เลิกลา พ้นราตรีก็มีที่ว่า ย้อนคืนมาให้เข้าใจ ให้ความรักนำทางไปไกลหรือไกลก็ไม่สำคัญ สักวันหนึ่งความจริงความฝันจะได้พบกัน ตรงทิศตะวันตื่น เส้นทางที่ฝันกับทางกลับบ้านคือเส้นเดียวกัน เธอเข้าใจแล้วก็ลุกขึ้นเดินไปตามที่ใจฝัน อดทนอีกนิดเถอะนะอีกเดียวก็ได้สบตาตะวัน แค่เดินตามดาวนำทางดวงนั้นเดี๋ยวมันก็เช้า ไม่มีคืนใด ยังยืนนานและไม่มีวันใดไม่เลิกลา พ้นราตรีก็มีที่ว่า ย้อนคืนมาให้เข้าใจ ให้ความรักนำทางไปไกลหรือไกลก็ไม่สำคัญ สักวันหนึ่งความจริงความฝันจะได้พบกัน ตรงทิศตะวันตื่น
ค่ะ ในฐานะตัวแทนห้องหนึ่งนะคะ ก็อยากจะขอบคุณคุณครูทุกๆคนเลย ไม่ว่าจะเป็นครูที่ จัดค่ายนี้ขึ้นมานะคะ ครูที่คอยหาเบรกแล้วก็หาขนมมาให้พวกเราทานนะคะ แล้วก็ครูที่สละเวลามาติวให้พวกเราทุกๆคนนะคะ ขอขอบคุณจริงๆค่ะ ก็คือค่ายนี้ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง โดยเฉพาะวิชาการที่เป็นจุดประสงค์ของค่ายนี้ถูกไหมคะ ก็เราก็ได้ โจทย์มากมายที่เราจะสามารถไปอะไรใช้แล้วก็ไปเป็นประสบการณ์ใน การสอบครั้งอื่นๆหรือที่อื่น แล้วก็ค่ายนี้นะคะได้รู้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ทุกคนที่มาค่ายน่ารักมากเลยค่ะ
ขอบคุณคุณครูทุกคนที่มา ที่มาติวให้ในครั้งนี้ครับ แล้วก็บอกว่าครูสอนได้เข้าใจมากครับ แล้วก็ ขอบคุณอาหารอร่อยๆสำหรับคุณครูที่จัดมาให้ครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับเอ่อทุกอย่างในค่ายนี้ครับ ก็อาจจะเป็นปีสุดท้ายที่มาอยู่ในห้องเรียนพิเศษนี้แล้วครับ ก็ ถ้าพยายามกว่านี้ถ้าเพื่อนพยายามกว่านี้ก็คงจะสอบได้ห้องเรียนพิเศษทุกคนนะครับ
อาจจะมีแอบหลับแอบนอนไปบ้างก็สุดท้ายก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับผมก็ขอขอบคุณอาจารย์ขอบคุณสถานที่แล้วก็ขอบคุณผอผู้จัดค่ายด้วยครับผมครับ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณอาจารย์วิทยากรนะครับ ที่มาให้ความรู้ครับ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์นะครับ ที่มาดูแลเรื่องอาหารการกินการเดินทางของเด็กๆครับผม ให้ได้มาค่ายได้รับความรู้ครับ ก็ ทุกคนก็ทำเต็มที่แล้วครับ ก็อยู่ที่ว่าใครตั้งใจได้รับมากได้รับน้อยครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่มาเล่นกับผมครับ ครับผมค่ายสนุกมากครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ขอบคุณอาจารย์ผู้ดำเนินกิจกรรมค่ายทุกท่านวิทยากรทุกคนนะคะแล้วก็ ยินดีกับนักเรียนลูกๆห้อง gifted ทุกคนนะคะที่จะเป็นอนาคตของโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนทุกคนใครที่ติดที่อื่นแล้วจะไปจากขอนแก่นวิทย์ก็กลับมาอยู่กับขอนแก่นวิทย์นะคะขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจแล้วก็สอบเข้าห้องเรียน gifted วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ได้ทุกๆคนค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะลูก
เส้นทางที่ฝันกับทางกลับบ้านคือเส้นเดียวกัน ถ้าเข้าใจแล้วก็ลุกขึ้นเดินไปตามที่ใจฝัน อดทนอีกนิดเถอะนะอีกเดียวก็ได้สบตาตะวัน แค่เดินตามดาวนำทางดวง นั้นเดี๋ยวมันก็เช้า ไม่มีคืนใด ยังยืนนานและไม่มีวันใดไม่เลิกราพ้นราตรีก็มีที่ว่า ย้อนคืนมาให้เข้าใจ ให้ความรักนำทางไป ไกลหรือไกลก็ไม่สำคัญ สักวันหนึ่งความจริงความฝันจะได้พบกัน ตรงที่ตะวันตื่น เส้นทางที่ฝันกับทางกลับบ้านคือเส้นเดียวกัน ถ้าเข้าใจแล้วก็ลุกขึ้นเดินไปตามที่ใจฝัน อดทนอีกนิดเถอะนะอีกเดียวก็ได้สบตาตะวัน แค่เดินตามดาวนำทางดวงนั้นเดี๋ยวมันก็เช้า